31
มาดูชุดนี้ครับวัดลุ่มจูเนียร์ครับ
มา 31 บอลมาแล้วยังไงบอลยังอยู่ที่
นี่ฮะ มาเจอกับน้องๆจากต้องบอกว่าพี่ๆจากวัดลวกอะ
อ้าววัดลวกออกมาได้แล้วยังไง นี่เป็นไง
นี่ฮะมาแล้วมาแล้วมาโค
ถึงฉันจะเล็กแต่ฉันเก๋านี่เป็นไงโคตรเก๋า
ใบตอง อีหลาครับ
เอาเลยเฮ้ยวัดลุ่มจูเนียร์มายังไงดูการเข้าบอลดูทุกครั้งแม่งให้บอลหลุดเท้า โอ้โห ชื่นชมนะครับผมนะยังชม
น้องใบตองเบอร์2 อนุบาลครับ
ไปแล้ว
แล้วก็อีหลาครับ
มาแล้ววัดลวก
ตามมาพี่บีมครับแม่
นี่เซฟเลย
ประตูยังทำหน้าที่ดีครับ
มา โยนบอลยาวมา
น้องหมากครับ
แล้วก็ยังไงบอลบนหัวโอ้โห โอ้โห เออเว้ย แล้วเดี๋ยวแข่งจบไปกินนมต่อนี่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 
น้องใบตองน้องใบตอง
ดูก่อนติดบอล
โอ้อีลา อ้าวได้ฟาวครับอีลาครับ
ผู้หญิงด้วย ฟังให้หน่อย เน่เน่ฟังเล่นละเน่โอ้โห
เคลียร์ออกมาครับ
สั่งแทบตายยิงไม่ถึงแล้วกลับมาเคลียร์บอลได้เอ๊ะไม่น่ายังไม่ออกไอ้หนู โอ้
รุ่นนี้รุ่นกำลังเพาะรุ่นกำลังสร้างครับ
เอาวัดลูกจูเนียร์ได้บอลใช้บอลออกมาหน้า
มาให้อีลาครับอีลามาให้ใบตอง
แล้วก็ยังติดผู้เล่นตัวเอง
ใบตองจับบอลได้ให้อีลาอีลาดึงกลับมาอีกทีนึงหัวปักกับเบอร์ 3
นี่เดี๋ยวบอลนิ่งๆเอา โอ้โห มาจะ ดู
โอ้
ปั๊บปั๊บแม่ปั๊บมาหมุนนี่แล้วดูขึ้นบอลไปไม่เป็นมึง
มาแล้วมาแล้ว
ไปไม่เป็น คุณรู้ได้เลยคำว่าไปไม่เป็น ดูโดยเฉพาะตัวเล็กนี่ไม่ไง
อีลาอีลาดึงโอ้โหหลอกส่งแม่ หลอกพี่หลอกพี่ยังไม่โดนหลอกพี่
เตะได้เก่งเลยเอา
น้องใบตองก็มาครับ
มาแล้ว
น้องบีมกับตันทีมายืนคุ้มหลังครับ
วัดเลือกโอ้โห ยิงงงอยู่แล้วแม่งสกิลโคตรเก่งเลย
แดดออกแล้วครับวันนี้
อ่ะวันเลือกเป็นสายเลขสามต่อเส้นมาเลย
จ่ายบอลมาให้อีลา
เฮ้ยเป็นอะไรวะ
อ้าวเอาใบตอง
ไอ้มันไหวไหมไอ้นั่นอ๋อ
ไปโอ้
เอาเฉยๆ
อนุบาลครับแม่
ตกใจเลย
เจ็บลงไปก่อนครับ
โอ้โห
แต่ลุกขึ้นมาเล่นใหม่ครับอยากเล่น
อนาคตเยาวชนของชาตินะต้องโอ้โหประคองไว้หน่อยรุ่นนี้ ยังมีเตะอีกหลายแมตช์ครับผม
ดีน้องใบตองสกัดออกมาได้ครับ
สุดท้ายวันเสาร์วัดลุ่มจูเนียร์เนี่ยก็ สังกัดอาจารย์เจแล้วก็โค้ชกครับผมเราเป็น
โยนยาวๆออกมา
ประตูเด็กที่ในแบงค์มีตรง
พี่บีมปล่อยบอลนะ
อ่ะแล้วยังไงจังหวะนี้ วัดเลือกจะพาบอลมาแต่เจอความเก๋าของลูกยังไงตัวเล็กยังไงโอ้โหโคตรเก่งเลยนี่แล้วดูเบอร์สอง
อีลา ดึงบอลเคลียร์ให้ใบตอง น้องใบตองปออนุบาลแม่ช้ามัวตาเล็ง
โอ้ง้างแล้วแต่โดนเฉกให้เพื่อน
มาแล้วเคลียร์มาแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข 9เปิดให้หมายเลข7แล้วเจอกับลูกจูเนียร์แล้วส่งหัวเราแล้วยังไงเข้าสอง
น้องใบตองตามบอลอยู่ ตามบอลอยู่อีลาเข้าไปช่วยประตูโดนเปิดแม่ผ่านยิงไม่ได้ครับหวีมเลยอ่ะ
ไปแล้ว ยัง ไม่ได้ง่ายเกินไป
ผ่านหน้าประตูไปแล้วไม่ทันบอลครับ
ยากผมบอกได้เลยยิงวัลลุ่มจูเนียร์โคตรยากเลยเตะเองเลยเหรอเอา
โยกบอลยาวๆมาอีกทีหนึ่ง
เอา ไปจับไปแล้วแล้วกัน
น้องผ่านไปหมดครับ
โอ้โห หมายเลขสามมองให้เจ็ดเจ็ดมองสาม
มาแล้วอีลาอีลาไปแล้ว
ยังไง ไอ้ที่เราเจ็ดแล้วไปแล้ววัลลุ่มจูเนียร์
อีลาอีลาอีลาไปแล้วแม่โดนพี่สไลด์ได้ครับดักบอลได้
โอ้โห
พี่บีมเคลียร์
ใจคอทำด้วยอะไรวะโอ้โหชุดนี้
พี่บีมมองพี่บีมส่งให้ปิง
โอ้โหตะกูดีทุกคนเลยไม่ได้ไหนว่าจุดจบของเรายังดีเลยแล้วบิดบอลบิดไปเรื่อย
ปิง ไปแล้วครับปิงม้วนอีกแล้วม้วนจับอีกไหมเดินหน้าเดินหน้า น้องปิงเดินหน้า
บิดไปเรื่อยแล้วไปโอ้โหยังไงแล้วก็บอลอยู่ไหน
น้องปิงอย่าม้วนอย่าม้วนน้องปิงเดินหน้าไม่ต้องบอกอะ
เอาบอลมานี่ไงเอาสิ
น้องปิงเขาจะม้วนกลับอย่างเดียวครับน้องปิงเดินหน้า
เอามาบอลที่ก่อนเลยบอลไม่ได้สักบอล
ไปแล้ว
มาแล้วเลือก
อ้าวใบตองมาแล้วใบตองมาแล้วเคลียร์
แล้วก็หนูดูตัวเอ๊ะ เมสซี่ นี่เมสซี่แน่
อีลาอีลาอีลา
เมสซี่โอ้โห
แต่
แน่แน่นอนตัดไม่ปล่อยครับผมชุดนี้
2 รุม 1ครับเขาไปแย่งพี่เขาครับ สายอนุบาลครับ
เก่งเลย เดี๋ยวรอพี่เต้เนี่ยพวกมึงอ่ะเจอแน่หนักเด็กกูยังเล่นขนาดนี้เลยโอ้โห
อนุบาล 3เนี่ยมาแล้วน้องใบตอง
ทีเล่นในชุดใหญ่อายเลย
น้องใบตองครับน้องปิง
นะความขยันด้วยและความตั้งใจของน้อง
เจอพี่บีมครับพี่บีมพี่บีมมองอีลาเคลียร์
แล้วไปแล้ว แล้วเลือกเดี๋ยวใจเย็นนะ เอานะครับนักกีฬาวัดรุ่นเนี่ยตั้งบอลให้ฝั่งตรงข้ามด้วยสุดยอดแล้วเตะมาแบงค์เซฟโอ้
มาอีกครั้งครับ เล่นง่ายๆมา แล้วก็ super save ลูกนี้
แต่ถ้าเซฟ
หนูแบงค์อะบอแบงค์
นี่ อันนี้ที่ปล่อยให้ยังไม่หยุดเพราะอยากให้แบงค์เซฟเฉย
ใบตองใบตองมุดพี่เขาใบตองมุดอย่างเดียวใบตองออกโดนที่เขาหลอก
นี่มาหลอกเลยนะโอ้โห
อีลา
เลยโอ้โห
มาแล้ว
ใจคอเป็นไงดู
มาแล้วแล้วก็
แบงค์เซฟ
เรียบร้อ
เป็นไงอ้าวเฮียเข้าแล้วไอ้แบงค์มึงเซฟอะไรวะก็เด้
ย
ไม่ใช่แบงค์เซฟ เพลงซองแตก โอเคเก่งมากโอ้
จุด 2 ลงมาแล้วครับ
ชื่นชมครับผมน้องๆชุดนี้ผมบอกได้เลยว่าอนาคตไกลครับผมไปกันต่อ
น้อง1ป.1ครับปันปันป .2
มาครับผม มาแล้ว ฮะ
อีลาใหญ่ฮะป.1ครับนี่
ลูกเดียว
อยู่ด้านหลังครับตัวใหญ่กับเพื่อนแต่ป.1ครับ
มาเอาบอลหน่อย
ชุดสร้างครับชุดสร้าง
แป๊บนึงฟังอาจารย์หน่อย อาจารย์มาเทรนแป๊บนึงไปกันต่อ
มาแล้วน้องหนึ่ง
วัดลุ่มส่งชุดดีทีลงมา
บอกผมเชื่อหนึ่งผมป .1
ตำแหน่งไม่ต้องถามหาครับผมชุดนี้
มาในน้องหนึ่งเบอร์ 5 มาแล้วไม่สนใจใคร
บอลอยู่ตรงไหนบอลตรงไหน นี่เดี๋ยวยิงเข้าตัวเองมากเลย
ไม่สนใจใครเคลียร์
โอ้
ปันปันอีลาอีลาเคลียร์นี่
มาแล้วบอลมาหน้า นี่ดูนั่น
น้องการ
บาซิลมาในชุดเสื้อ
น้องการน้องการดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งชุดหวานเจี๊ยบ
ลายตีน มาทางนี้ โอ้โหโอ้โห ชุดนี้
เนี่ยชุดอารมณ์ชุดนี้หวานเจี๊ยบจริงฮะ
เป็นกลางครับผม นี่ นี่ ยังไงวะ มึงเตะไม่ดีเลย
เหลงอยู่ไม่รู้จะให้ใคร
ให้กางเกงสีเดียวกันหมดเลย
แต่ ให้น้องหนึ่ง
บอลไปไหนได้นะคุณครูฟ้า
น้องหนึ่งดักไหมพี่
หลอกบอลมึงดูกูด้วย
จ่ายมาให้น้องหนึ่ง
ทีด้วย
น้องหนึ่งให้ปัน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 ไม่ทันครับลูกนี้
เป็นไง โอ้โหให้น้องๆมีพื้นที่ในกล้า
มาเล่นง่ายๆครับขึ้นมา3 คน
แสดงออกครับผมนะกับสิ่งที่พวกเรามา แล้วเลือกบอลแบบยิงมาบอลบอกขอเซฟเลย
แล้วก็ฉีกขาแม่ จ่อบอแบงค์ครับเซฟออกมาได้
ยากหน่อย ถ้าไม่มองหญิงเลยมีเข้าหรอก
อีลาใหญ่ อีลาใหญ่
แบงค์ยากหน่อย
อีลาใหญ่
แบงค์เตะไม่ทำเลย
ยกมา แล้วก็รับได้ครับ
นี่
โยนเบาๆมานอหนึ่ง
เป็นไง
ยังอารมณ์มาต้มกันอยู่ครับสำหรับชุดนี้
งงที่หายเลยไปไหนแล้วบอล ยากหน่อย
ชุดกำลังสร้างแล้วก็ผ่านหน้าประตูไปอีกแล้ว
สุดยอด เซฟ วัดเล่นด้วยน้องๆหนูได้ฝึกซ้ มาครับผม
จับบอลมาได้ลูกนี้
ลูกฟุตบอลลูกเดียว30 คนแล้วเตะบอลลูกเดียว
มาแล้วเบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์3ดี
วันลูก เป็นชุดจูเนียร์ครับผม
เจออีลาใหญ่เคลียร์เบอร์21ป.1ฮะ
อนุบาลหนึ่งเริ่มเลย
มาดูเกมกันใหม่ครับ
รอตอนเที่ยงกินนม ขอเตะบอลก่อน ตอนนี้กลับบ้าน
ยกบอลยาวๆมา
ในชุดนี้ผมนะอนุบาลหน่อยเดี๋ยวรอให้
อีกครั้งหนึ่งครับแหม
คุณลุงหนึ่งเขา
ไปแล้วดีโอ้โห
เหนื่อยก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นมาไม่เจ็บเฮ้ยเฮ้ย
ยิ้มไม่มีเจ็บ บอก รุ่นเด็กป.1
โอ้โห
รุ่นนี้ไม่มีเจ็บ
นักกีฬาผม
ลุกขึ้นมาเล่นได้ใหม่
ชุดนี้วันลูกไข่โป๊ะครับผมเฮ้ยเล่นสนามกีฬาหัวแตกยังวิ่งเลาะก็เลยไม่เป็นไร
แล้วก็ผู้รักษาประตูรับได้ครับ
ไข่โป๊ะ นี่ไงดูแบงค์ดูแบงค์นี่
เนี่ยเอ้ย
โอ้โห
ให้ปันปันนะจับบอลไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ
โค้ชอยู่จนนั่งแล้วมึงเล่นอะไรกันเนี่ยปล่อยแล้วโอ้โหเหนื่อยเลยบอลแม่งเปลี่ยนเท้า
เคลียร์ออกมาได้ครับน้องหนึ่งฮะ
ทุกๆคน
หมาใหม่ก็ปัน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 มาแล้วปันปันมาแล้วปันปันมาแล้ว
มาแล้ว ไปเลยไปเลย วัน
แม่สัมผัสบอลยังไม่สัมผัสเบอร์ 12ยังไม่สัมผัสบอลของวัดลวก
เอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ยอาจจะเปลี่ยนทีมเลยหน้าประตูเลยหรือเปล่า
สัมผัสแล้วเบอร์ 12 ได้สัมผัสบอลแล้วได้เคลียร์แล้วกองหลัง
แล้วจังหวะนี้ ยังไงโอ้โห เอา1-0แล้วไอ้เหี้ย เราเขาได้ไปก่อนแล้วใช่ไหม วัดลวกนำใช่ไหม วัดลวก นำ1-0
มาใหม่ครับมาใหม่
โอเค วัดลวกขึ้นนำอยู่เลย 1-0 แม่ไม่ได้ดูสกอร์
น้องหนึ่ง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 อีลาใหญ่อีลาใหญ่
นี่ ยังไงปล่อยไปเลยอยู่
แล้วก็ ปันปันช่วยแม่รับได้ครับบอลแบงค์
ไอ้แบงค์บอกว่า
โยนยาวๆออกมา
มาเลย เอาออกหมดเลยได้เลยเหลือแบงค์ไว้ตัวเดียวพอสบายสบาย ยังเดี๋ยวออกแล้ว
มาแล้วน้องปันปัน
เอ้ยก็ตีจะโดนหน้าโอ้โห แม่งไฟขาทีไม่กระดูกเลยนะ
นี่ป .1นะน้องปันปันเนี่ย
เอาหน่อยหนูเยาวชนแห่งชาติเอาเลย
เด็กสร้างอยู่ครับ
นี่ครับผม
เอาให้ผู้รักษาประต
เราจะเห็นูแบบนี้โตขึ้นมาแบบ
หมอกโอ้โหแล้วก็ยกมาถึงแม่สไลด์บอลได้
อาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลลีกก็ได้นะนี่เป็นไงสบายมาไหมไปแล้ว
ไปแล้วน้องหนึ่งไปแล้วโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้สไลด์ออกมาได้
นี่เรียกบอลเขาเตะเอาแล้วเล่นบอลโอ้โหไงแขนนี่โอ้โหสุดยอดเลย
ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งแม่
ผมเวลาเรียกว่าแขน
น้องการดูท่าวิ่งแกน่ารักครับฟันหน้าฟันเดียวฮะที่เหลือไม่มีแล้ว
คู่ ต่อไป จะเป็น
เจออีลาเจออีลาเจออีลาใหญ่เจออีลาใหญ่ปันปันเข้ามาช่วยเจออีลาใหญ่อีลาใหญ่เซฟ
การพบกันระหว่างโรงเรียนวัด โรงเรียนวัดพลอย vs โรงเรียนวัดลูกในรุ่น U13 ปีและยิงแล้ว
บอลแบงค์เซฟได้ครับ
เตรียมตัววอร์มได้เลย เตะเรื่อยๆ
เปลี่ยนชุดแล้ววันนี้เอาอนุบาลหนึ่งลงมาเสื้อแดงครับ
แบงค์เซฟลูกเซฟ ไม่ดีครับ
แม่อนุบาลหนึ่งเราอะ
ประตูดี ไอ้ลูกแรกที่ได้ไปไอ้แบงค์มองหญิงอยู่ โอ้ย
นี่อนุบาลสาม
กำลังมองหญิง
อนุบาลหนึ่งโอ้ยชนลม
ไปดีเลย ไปไปเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เป็นไรวะ อะไรวะปั๊มอะไรต่อเอา เล่นเลย ลงเลย เล่นเลย ตกท้าย
มาแล้วอนุบาลนะ แตงไทย
ยังไง
แตงไทยแล้วก็น้องอนุบาล1 3อนุบาล1เสื้อแดงเคลียร์ จินดาเคลียร์ออกมาได้
ไปมาทางโรงเรียนวัดลวกก็มาเล่นสูตรเดียวกับโรงเรียนวัดลุ่มแล้วบอลอยู่ตรงไหนคนอยู่ตรงนั้นเหมือนกันแล้วมันด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองมาแล้วสองมาแล้วโอ้เซฟได้
โอ้โห มาแล้ว มาไอ้แบงค์เซ็ต เนี่ย
จินดาจินดาเคลียร์
แบงค์เป็นมือแตก แล้วบอลนี้ไอ้แบงค์เซ็ต สบายสบาย
มาแล้วน้องสองครับน้องสองน้องหอม
มาเลยไอ้แบงค์เอาเดี๋ยวดูแบงค์เซ็ต
ลูกนี้ ลูกนี้โอ้โห
เล่นไปเลย มึงขึ้นไปข้างล่างนี่ลงขา
น้องสองมาแล้วน้องสองอนุบาล3 ขวบครับ
โยนนะโยนโยน
น้องสองอนุบาล3 ขวบ
แม่
มา จินดาน้องจินดาน้องจินดาอ้าว
เซ็ต
แบงโดนอีกแล้ว
2-0เข้า มาแล้วขยับบอลมาแล้วก็ยิงเข้าประตูตัวเองนั่นนะ โอ้โห วัดเลือกโอ้โหปิดบอลเลย แล้วคือไอ้แบงค์เซ็ตโอ้โห มึงล้มทำไมอ่ะ มาเถอะไม่เน้น
ยังอยู่แก่ชุดอนุบาลเนี่ยน่ะ
ไปเองแล้วจังหวะนี้ไอ้แบงค์วิ่งหาหน้าบอลแล้วดู เรามาดูกัน5-1ไอ้แบงค์หน่อยไอ้แบงค์ไปแล้ว
มาปางไปแล้วมาปางมาปางมาปางโอ้โหแม่ ถ้าลดน้ำหนักกว่านี้ทันเนี้ยลูกนี้
ได้ไปปีนะ
หมาใหม่มาปางมาปางมาปางวิ่งมาปางแล้วก็น้องแตงไทยอะโอ้โหโดนหลอกไปแล้ว
แล้วเหลือเวลาไม่ ดีเท่านั้นเลย
จินดาจินดาน้องจินดาแล้วก็ยังไม่ผ่านนะ
เดี๋ยวนี้แบงค์เซฟ แล้ว
แบงไปแล้วแบงไปแล้ว
ไปเลยไปเลยยิงเข้าตัวเองไปเลยถึงว่า
ดูประตูฮะดูประตู
โอ้เห็นว่าการแข่งขันก็เลยนะโอ้โห ทนดูไอ้แบงค์ไม่ได้จริงๆโอ้
แหมหมดเวลาไปได้ครับ
นะครับ คุณครู แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวอาบน้ำนอนได้เลย
นี่ฮะ ชุดสร้างครับชุดสร้างชุดสร้าง
จับมือกันลูก จับมือกันนะผมเนี่ยฝึกไว้
นี่ชุดสร้างฮะอนุบาลนะจูเนียร์ครับ
แล้วไปหาโค้ชแต่ละฝ่ายเลย ไปแบงค์พาไปหาโค้ชก่อน ฝึกไว้ฝึกไว้เผื่ออนาคตโตขึ้นมา
นี่ฮะ กลับไปดูฮะกลับไปดูตัวเองฮะความหล่อของตัวเองฮะ
โอเค เก่งมากลูก จบนะ2-0
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ